ฮะ
กล้วยด่างเนี่ย
ไม่ถึงล้าน
เพราะว่า
900,000 กว่าบาท ไม่เอาถึงล้านล้านแพงไป
อ้าวยังไม่อาบน้ำนี่ไป แยกไม่ออกเลยอันไหนน้ำมันเนี่ยเดี๋ยวเอง ดึงอีกดึงอีกพี่ปุ้ยให้หมดเลยนะ
ไม่หาคนสืบทอดอยู่ตอนเนี้ยเจอตัวละ
เออเจอแล้ว โหดูตรงนี่ดูตรงนั่นแหละ
<laughs> ติดเซอร์อยู่
เฮ้ย
เรียบร้อย
เรียบร้อย ทำไมอ่ะไม่ใส่
ติดเป็นปุ่ม นิ้วหายไม่ได้แล้ว
นนนคนทำจริงอยู่ตรงนู้น
เกี่ยวไม่เป็นเกี่ยวยังไงแล้วเนี่ย
And paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
สู้อะไร โอ้ย
จบแล้ว มีใครสนใจไม้ล้อมไหมครับ ตอนละล้าน ไม่ได้ไปส่งกันนะครับมาขุดเอาเอง ตอนละล้าน
ใครจะซื้อไม่ขาย ไม่ซื้อ
ต้นละกี่ล้านเนี่ย
ฮะ
กล้วยด่างเนี่ย
ไม่ถึงล้าน
เพราะว่า
900,000 กว่าบาท ไม่เอาถึงล้านล้านแพงไป
โอเค
900,000 พอ
ไปดูอย่างอื่นไป ไร้สาระจริงๆ นี่ค่ะท่านผู้ชม สวนเขาเรียกสวนอะไรเนี่ย
ฮะ
สวนแบบผสมเหรอ <laughs> ทำไมมันมีทุกอย่างแบบนี้ ดูสิ อันนี้ต้นอะไร ฝรั่งปะ <laughs>
ยางนา ยางนาครับ โอ้โห
เอาเราต้องทำเป็นเหมือนไม่รู้ไง ให้ผู้รู้ตอบ
นี่
อันไหน
เดี๋ยวพาไปดูรถเกี่ยว
ไปดูทำไม แต่ข้าวคนอื่นเขาสวยนะ
นี่อันนี้ปลูกเมื่อตอนไหนเนี่ยมันโตไวแล้วเนี่ยอินทผลัมอะ
อินทผลัม
ตอนนั้นเอามา โอ้โห ประมาณกี่เดือนเนี่ย6 เดือนได้มั้ง
ต้นไหนอีกแปลก
ของเราเดี๋ยวแต่งกิ่ง อันนี้เรายังไม่ได้แต่ง จริงๆเราต้องตัดแล้ว
เพื่ออะไรอ่ะ
ฮะ
เพื่ออะไร
มันจะได้ยืดสูงขึ้นหน่อย
อ๋อ
โตเร็วขึ้นเลยไม่ต้องมาเลี้ยงใบพวกนี้เลี้ยงพวกนี้ขึ้นเดียว
อุ๊ย อันนี้สระนี้มีปลาไหมอ่ะ
ฮะ
บ่อนี้มีปลาไหม
มี
ปลาอะไร
ปลาซิว
เลี้ยงเหรอ
ไม่มาเองตามธรรมชาติ
ทุกคนคะนี่กล้วยด่างอีกแล้ว
กล้วยตาย
อุ้ยแต่ว่าต้นมันโตมากเนี่ยดูดิใหญ่มาก
มีกล้วยอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันปลูกมั่วซั่วไปหมดแล้ว
เริ่มรกๆแล้วเนาะ มันเริ่มรกๆแล้ว
คุณบีว่ารกไหมเขาว่ามันยังดูสะอาดอยู่เลยนะ จริงนะเนี่ย เขาว่าที่อื่นมันรกกว่านี้นะ
เขาไม่เคยไปที่อื่นไง
เขาเคยแบบดูในคลิปในยูทูบ
อ๋อ
มันรกแบบโอ้โหเนี่ย
มีสะพานด้วยนะคะทุกคน
แย่น้ำหนักขึ้นด้วย
ต้นอะไรวะเนี่ย ต้นเนี่ย
อันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าอันนี้ต้นอะไร <laughs> ต้องตอบได้แล้วว่าอันเนี้ย
ไม่ได้
<laughs> ตามพ่อให้หน่อย
ต้นประดู่วะต้นอะไรวะ ใช่ไหม
ไม่รู้
อยากได้ต้นสักสุดแล้วตอนนี้ ชลูตุโปะ
อันนี้ต้นอะไรเหรอ
ไหน
<laughs> เนี่ย
ต้นพริก นานแล้วนี่
พริกข้างลายปะ
เดี๋ยวพ่อจะออกแล้วนะพ่อจะปลูกกระเทียมแล้ว
อ๋อกระเทียมนะ
ดูพ่อขุดแปลงดิ โคตรโหด
อู้ ยังไม่สุดสวนยังไม่
ไม่ได้เอาเต็นท์มาเนาะจะนอนที่นี่เลยเนี่ย
ซื้อเต็นท์มา
อะไร
ก่อนหน้านี้น้ำมันท่วมมาถึงนี่เลย
อ๋อ
ขอบนี่ขอบต้นกล้วย
โอ้ย
ดินมันสไลด์ลงหมดเลยนะเนี่ย
เอ้ยน้ำเขียวนี่คือน้ำอันนี้ดีนะเนี่ย อ้าวยังไม่อาบน้ำนี่ไป แยกไม่ออกเลยอันไหนน้ำมันเนี่ย
ใช่
เขียวเลยกัน
This is my life. I can see it now, see it now, see now. Beautiful people still make mistakes. It isn't perfection, what is it we chase? Bow for your 15 seconds of fame. It's your time. Give me the messy, give me the pain. A rose will not grow without the rain. I wanna be someone who says there's more than meets the eye. Show off your fantasy reality.
พอแล้วไหม ดึงไปดึงอีกดึงอีกให้หมดเลยนะ
ไม่หาคนสืบทอดอยู่ตอนนี้เจอตัวละ
เจอแล้วโหจะตกน้ำนี่ดูตรงนั่นแหละ
<laughs> ติด cursor อยู่
เฮ้ย
เรียบร้อย
เรียบร้อย ทำไมอ่ะไม่ไป
ติดเป็นปุ่มนี้
ไม่ได้เอาตัวแม่ออก ใหญ่หนูก็ต้องตีข้าวอีก ก็นะว่าถ้าหนูยกไม้ ก็คืนน้ำตอนนี้เสร็จฝั่งนี้ดินพอดี นั่นแหละ ก็จะได้เป็นตัวดักแด้แบบนี้
มาเลย นิ้วหายไม่ได้แล้ว
นน คนทำจริงอยู่ตรงนู้น
เกี่ยวไม่เป็นเกี่ยวยังไงเนาะเนี่ย
ไม่ใส่ถุงมือหน่อย เฮ้ยเกี่ยวข้าวเป็นปะเนี่ย ไม่ใส่ถุงมือหน่อยนะอ้วน
หาไม่เจอ
ทำไมเซียนเซียนนะเข้าใจไหม
ดูเลย
ไม่เห็นจะไปคล้องมือเลยวะ
ต้นข้าวนี่เป็นระเบียบแล้ว
โทษปีโทษกอง
อ้าวเจ๊ต้นข้าว
ไปถ่ายรถเกี่ยวดีกว่าไม่มีประโยชน์ ทำไมมันดังอ่ะ
มันไม่เงียบ
See it now, see now. Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality, whoa. That's yours, but I'll keep doing mine. You'll be living your good life. Catch a glimpse from the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now.